ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่วัดถ้ำพุทธมนต์ของ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยเรานะครับ ก็ การที่เราได้เข้ามาวัดเนี่ยครับมันก็จะได้หลากหลายอย่างเนาะบ่ว่าจะเรามาวัดป่าเนี่ย ความร่มรื่น เมื่อเราย่างเข้ามานี่ก็ ความสงบ จิตใจเรานี่ก็ได้ละส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนั้น บริเวณวัดหรือว่าหยังต่างๆที่เราไปเนี่ยจะเป็นวัดป่า อ่าหรือว่าวัดที่ พระผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นไปมาก่อนหรือเพิ่นไปอยู่ สร้างหรือว่าเพิ่นเห็นอิหยังต่างๆมาเนี่ยเราก็จะได้ได้กับ สิ่งสัมผัสกับธรรมชาติที่เพิ่น มองผ่านผ่าน ตรงนั้นมานะครับเนี่ยอย่างเช่นที่ว่าที่เพิ่น เฮ็ดสิ่งปลูกสร้างไว้ตรงนี้เนี่ยเพิ่นเล็งเห็นว่า อ่าหลังจากที่ ฟ้าฝนหรือว่าเข้าฤดูฝนเนาะ มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ของของ ทางน้ำไหลหรือว่าเป็นน้ำตกหรือว่าเป็น เป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำสายหลักๆของของ ของคนเมืองเรานะครับเนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ดเอาไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาเรามาเนี่ย เราสามารถที่ว่าไปยืนมองแล้วก็ อ่าจินตนาการอิหยังไปก็ได้นะครับนี่คือการการที่เราได้เข้าวัด ได้เข้าไปวัดป่าวัด ไกลๆนะครับเราก็ได้หลากหลายเนาะทั้งธรรมชาติทั้ง การเรียนรู้หรือว่าการเข้าถึง อ่าถ้าผู้คนเข้าถึงก็ มัน เป็นสิ่งดีๆนะครับเป็นสิ่งดีๆที่เราเข้ามาบ่ว่า สิเป็นวัดป่าวัดบ้านเนาะแต่ว่าการที่เราวัดป่ามาไกลๆเนี่ยมันก็สิได้หลากหลายคือว่าล่ะทั้งธรรมชาติทั้ง อ่า ความสงบนะครับแต่ว่าก็ อ่าสนับสนุนให้ทุกคนไปล่ะครับไปทุกวัดทุกวาเราแหละครับถ้าผู้ใดมีกำลังศรัทธาอิหยังก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่า ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เราก็มานำเสนอที่ว่าโอเคในส่วนของวัดวาอาราม ที่เพิ่นดูแลรักษาป่าไม้หรือว่า ธรรมชาติไว้แบบ อ่าให้มันอยู่คงอยู่เนี่ยถือว่า ดีมากๆครับเพราะว่าคนรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นหยังต่างๆเนี่ย บางครั้งบางทีเรามาเที่ยววัดเที่ยวป่า อ่าบางคนก็มาเพื่อถ่ายรูปถ่ายหยังนะครับบางคนก็มาว่า เออมันสงบร่มเย็นอยากสิมานั่ง อ่าสมาธิอิหยังก็แล้วแต่แล้วบางคนอาจสิมาศึกษาธรรมชาติว่าเออเนี่ยจั่งต้นไม้เล็กๆหรือว่าพวกไลเคนหรือว่าเฟิร์น ที่เพิ่นเกิดขึ้นมาตรงนี้มัน เออแสดงว่าป่านี่อุดมสมบูรณ์หรือว่า อ่าผู้เพิ่นเข้ามาศึกษาอีหลีว่าเออมันมีพืชพันธุ์อะไรที่เกิดมาใหม่ไหม หรือว่าพืชพันธุ์ที่อยู่แบบนี้ได้มันต้องเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์จริงๆ มันก็เป็นไปได้ครับเนี่ยคือว่าการที่เราเข้ามาเนี่ยมันได้หลากหลายเลยเนาะได้หลากหลายครับเพราะฉะนั้นว่า ถ้าหากมีเวลาผู้ใดก็ บ่แม่นว่าการเข้าวัดนี่สิเป็นคนที่ ต้อง ธรรมะธัมโมหรือว่าหยังครับบางคนก็เราก็บ่ได้ อ่าไปทางใดทางหนึ่งเนาะครับขึ้นอยู่กับความศรัทธาของแต่ละคนล่ะครับเนี่ยจั่งเราเข้ามาธรรมชาติเนี่ย นี่เข้ามาป่าหน้าฝนก็สิเป็นประมาณนี้ครับนี่จั่งปลวกปลวกป่าไม้เพิ่นก็สิ อันนี้เพิ่นอพยพอพยพเนี่ย ถ้าเป็นคนโบราณเพิ่นก็สิมองว่า เออถ้าฝนตกเขาสิย้ายถิ่นฐานจากต่ำขึ้นที่สูงอะไรเนี่ยมันก็สิเป็นอ่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิ บอกลูกหลานมาว่า เออให้ระวังเด้อเดี๋ยวฟ้าฝนสิตกแล้วเพราะว่าพวกอ่า อ่าสัตว์ที่เพิ่นมองเห็น ที่อยู่คู่กันมาเนี่ย มันมีพฤติกรรมแปลกๆไปเพิ่นก็สิบอกลูกหลานนะเพราะนั้นว่าเราก็จำไว้เนาะแล้วก็มันมีคำบอกเล่าตรงนี้เขาเรียกว่าประตูผีบังบด บังบดก็คือว่า ถ้าเกิดเราผ่านประตูตรงนั้นไปแล้วมันก็สิเป็นอีกโลกหนึ่งเพิ่นก็ประมาณจินตนาการจั่งซั้นเนาะเพราะว่า ประตูบังบดก็คือเนี่ยเสาต้นไม้สองต้นเมื่อกี้นี่ที่นี่ๆครับ เราขึ้นไปตรงนี้ อันนี้คือถ่ายตอนลงนะครับขึ้นมาจากลานตรงพญานาคที่ว่าน้ำตกตรงนี้ขึ้นมาแล้วเพิ่นสิมีเจดีย์นะครับถ้าผ่านขึ้นมาตรงนี้สิเอิ้นว่า ประตูสู่เมืองบังบดเนี่ยเนี่ยเลยต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ มาเบิ่งครับมาเบิ่งมาสัมผัส เนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้มาก็ โอเคครับเพราะว่า มาเป็นหน้าฝนพอดีเนาะก็ มีน้ำตกมีพญานาคตรงนี้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ <coughs> แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ อ่า ก็เป็นมุมมองอีก อีกอีกมุมมองหนึ่งเนาะเพราะว่า ความพยายามของเพิ่นที่มาเฮ็ดตรงเจดีย์ตรงนี้มันเป็นอยู่ยอดตรงแล้วว่า แล้วก็ตรงอยู่หน้าผาพร้อมนะครับว่า ถ้าบ่มีความตั้งใจอีหลีก็ก็เฮ็ดคงสิยากลำบากนะครับแล้วก็ลานบริเวณตรงนี้ เป็นอ่าสำหรับ คล้ายๆเป็นถ้ำหรือว่าเป็นเงิบนะครับเป็นเงิบหรือว่าเป็น อ่าเป็น แล้วแต่เราสิเรียกอะเนาะตรงนั้นเนาะแต่ว่าสำหรับเพิ่นที่นั่งปฏิบัติธรรม ค่ำคืนก็คงสิ เงียบสงบร่มเย็นนะครับ ถัดออกมาก็เห็นนักท่องเที่ยวเพิ่นก็ขอพร พระอินทร์นะครับมันเพิ่นก็ พระอินทร์เพิ่นก็จำลองเอาไว้เนาะเพราะว่าปกติเราเห็นเราหยังอยู่ที่จิตใจแล้วครับถ้าเราศรัทธาก็เพิ่นก็ให้พรเราได้แล้วครับ อ่าหลังจากที่เราเดินรอบออกมาเนี่ยครับมันก็จะเป็น สิ่งที่มันแปลกๆหรือว่าบ่แปลกก็ได้นะครับแล้วก็แล้วแต่มุมมองเนาะจั่งด้วงหรือว่า ตัวอ่า ตัวอ่อนของผีเสื้อเนาะนี่ มันสิห้อยระยงระยางออกมานะครับเนี่ยห้อยลงมาข้างบนแล้วก็